สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ คนเก่งใน Amazon เขาทำงานกันแบบไหน เขียนโดย Park JungJoon ค่ะ แปลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิรินาถศิริรัตน์นะคะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus ค่ะ เล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จะมาเจาะลึกแบบคลุกวงในการทำงานที่ไม่เหมือนใครของชาว Amazon ค่ะ เนื่องจากว่าตัวผู้เขียนเองเนี่ยนะคะเขามีประสบการณ์การทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Amazon มากว่า สิบสอง ปีค่ะเป็นหนึ่งในพนักงานจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ที่มีอายุงานสูงสุด แล้วก็มาจากเกาหลีใต้ซึ่งทำงานใน Amazon นานที่สุดค่ะ พักจงจุนก็เลยรู้ลึกรู้จริงนะคะว่า Amazon เนี่ยมีขั้นตอนการทำงานแบบไหนถึงได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ ราวกับมีเวทมนต์เลยทีเดียว จากธุรกิจน้องใหม่นะคะ กลายเป็นธุรกิจชั้นนำอันดับหนึ่งของโลกณขณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการทำงานที่ไม่เหมือนใครของชาว Amazon เนี่ยเขามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ ที่ Amazon เนี่ยเขาจะมีการประชุมแบบที่เรียกว่า one on one ค่ะ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ว่าสำคัญที่สุดของคนเป็นผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการเนี่ยจะต้องจัดเวลาสนทนากับพนักงานในทีมแบบตัวต่อตัวคนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อวางแผนเกี่ยวกับงานในอนาคตนะคะ อาจจะปรับทุกข์เกี่ยวกับเรื่องงานด้วยก็ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ จุดประสงค์ของการประชุมแบบนี้ก็เพื่อให้พนักงานได้ระบายออกได้แสดงความคิดเห็น เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่อไปนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ปรัชญาการทำงานของ Amazon ก็คือการใช้เงินสร้างประโยชน์อันสูงสุดให้กับลูกค้านะคะ ข้อที่สาม ที่ Amazon จะไม่มีกำหนดเวลาเข้างานแล้วก็เลิกงานอย่างชัดเจนค่ะ หัวหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องมาคอยตรวจสอบเวลาเข้าออกของลูกน้องนะคะ แล้วเวลาประชุมเนี่ยค่ะที่ Amazon เนี่ยเขาจะจัดให้อยู่ในช่วงตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะ การทำงานที่ Amazon เนี่ยก็เลยเป็นระบบที่ตัดสินกันด้วยความสามารถไม่ใช่ด้วยเวลาค่ะ ข้อที่สี่ ที่ Amazon จะมีระบบการทำงานแบบ Scrum ค่ะ ซึ่งเป็นระบบการทำงานที่คล่องตัวว่องไว ปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว วิธีนี้มันจะช่วยสร้างผลิตภาพให้กับองค์กรได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ที่ Amazon นะคะ เขาจะมีเทคนิคยืนคุยงานวันละ สิบ นาทีค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการ เอ่อ ติดตามงานนะคะ อย่างคร่าวๆ ว่องไว สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ได้ประเด็นที่ตรงไปตรงมาใช้เวลาไม่มาก แล้วก็สามารถลงมือทำงานได้อย่างทันท่วงที ถ้ามีอะไรจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ข้อที่หกค่ะ การระดมความคิดโดยใช้ โพสต์อิท หนึ่งแผ่นนะคะ ซึ่งผู้จัดการเนี่ยจะเป็นคนแยกประเภทของไอเดียที่คล้ายกัน แปะไว้บนผนังด้านหนึ่ง ซึ่งไม่แยกนะคะว่าไอเดียเนี่ยจะมาจากตำแหน่งใดของใคร จุดมุ่งหมายของเรื่องนี้เนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเขาได้แบ่งปันความคิดให้แก่กันและกันได้อย่างเป็นอิสระนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด โมเดลความสำเร็จของ Amazon เนี่ยเรียกว่าล้อตุนกำลังหรือ Flywheel ค่ะ ซึ่งวงล้อเนี่ยนะคะมาจากวิสัยทัศน์ของ Amazon ที่ต้องการเป็นร้านค้าที่ขายทุกอย่างที่หาซื้อได้ในโลกใบนี้ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ขายทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ ข้อที่แปด กลยุทธ์ประชุมด้วยกระดาษ เอ สี่ จำนวน หก หน้า แทนการใช้ PowerPoint โดยใน หก หน้านั้นนะคะ จะต้องเขียนเชิงอธิบายด้วยคำพูด เมื่ออ่านตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ย คนอ่านสามารถเข้าใจเนื้อหาได้โดยทันทีไม่ต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม เจฟ เบโซสเนี่ยบอกว่าการนำเสนอด้วย PowerPoint เนี่ยมันเป็นวิธีที่เอื้อประโยชน์แก่ผู้นำเสนอนะคะ แต่เป็นวิธีที่ยากสำหรับผู้ฟังค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ เคล็ดไม่ลับกับ Dog Fooding ที่มีความสำคัญต่อธุรกิจของ Amazon Dog Fooding หมายถึงบริษัทเนี่ยจะต้องลองใช้สินค้าหรือบริการของตัวเองซะก่อนค่ะ เพื่อจะได้บอกกับลูกค้าได้อย่างมั่นใจนะคะ อันนี้ล่ะค่ะนับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ข้อที่สิบการเอาตัวรอดในที่ทำงานสไตล์ Amazonian นะคะ ที่ Amazon เนี่ยเขาจะไม่มีพี่เลี้ยงในการทำงานนะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาหรือสงสัยอะไรเนี่ยก็จะต้องเข้าไปค้นหาเอาเองในเพจวิกิภายใน Amazon ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ที่พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลได้ด้วยตัวเอง แล้วพนักงานเนี่ยก็ยังสามารถสร้างหน้าเว็บเพจขึ้นมาใหม่ได้เพื่อปรับแก้ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ให้แก่กันและกันได้อีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในวัฒนธรรมการทำงานแบบ Amazon ค่ะ เล่มนี้เนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่มันอ่านง่าย ประเด็นชัด เห็นภาพ เหมือนกับเราเนี่ยได้เข้าไปเดินทัวร์อยู่ในตึกสำนักงานใหญ่ของ Amazon ชนิดทุกซอกทุกมุมอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ อ่านแล้วนะคะ ได้แรงบันดาลใจสำหรับการปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองค่ะ สำหรับคนที่ต้องดูแลทีมงานหน่วยงานไปจนถึงผู้บริหารระดับองค์กรนะคะ การได้อ่านเล่มนี้เนี่ยจะช่วยจุดประกายให้เกิดการพัฒนาทั้งคนทั้งระบบแล้วก็วิธีการบริหารได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ